สวัสดีครับทุกท่าน หากพูดถึงเกม อาร์ พี จี บนมือถือที่อยู่คู่เกมเมอร์มาอย่างยาวนาน ชื่อของ Seven Knights คงจะผุดขึ้นมาในใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน เกมที่เคยสร้างปรากฏการณ์มีตัวละครที่เป็นตำนานอย่างลูดี้ คลายหรือเอส แต่ในวันนี้ Seven Knights ที่เรารู้จักกำลังจะกลับมาในรูปลักษณ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในชื่อ Seven Knights Rebirth เกมนี้ไม่ใช่แค่การ remaster แต่คือการเกิดใหม่ทั้งหมด แล้วทำไม Netmarble ถึงตัดสินใจรีเมคเกมที่เคยประสบความสำเร็จขนาดนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนรอยดูเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้น สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และไปดูว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ Seven Knights กลับมาอีกครั้งในชื่อ Rebirth จุดเริ่มต้นของตำนาน Seven Knights คือช่วงปี สองพันสิบสี่ ที่ Netmarble เปิดตัวเกมนี้ในเกาหลีใต้ และตามมาด้วยเวอร์ชัน Global ในปี สองพันสิบหก ซึ่งในยุคนั้น Seven Knights ถือเป็นเกมแนว Hero Collecting Turn-Based อาร์ พี จี ที่มาพร้อมระบบการเล่นที่น่าสนใจมาก ตัวเกมมีระบบการต่อสู้แบบกึ่งอัตโนมัติ Semi Automate Turn-Based ที่ผู้เล่นสามารถจัดทีมและกดใช้สกิลของตัวเองได้ในจังหวะสำคัญ ซึ่งระบบนี้แหละที่ทำให้เกมสนุกและมีมิติเชิงกลยุทธ์ ด้านเนื้อเรื่องในภาคแรกเล่าถึงการเดินทางของเด็กหนุ่มนามว่าอีวานที่ออกตามหาพ่อแม่แท้ๆ และได้พบกับคาริน หญิงสาวผู้มีเลือดของนักบวชโบราณที่สามารถชุบชีวิตเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างได้ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเหล่าขุนศึก Seven Knights ผู้ที่แข็งแกร่ง และเรื่องราวก็พลิกผันเมื่อตัวละครหลักบางคนอย่างเดลโลนเผยตัวว่าเป็นตัวร้ายสำคัญ ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้น และการเน้นเรื่องราวที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครหลักอย่างอีวานและคาริน ได้สร้างสายสัมพันธ์ทางอารมณ์กับผู้เล่นอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ แต่การเล่าเรื่องที่เน้นเรื่องราวส่วนตัวนี้ทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วมและผูกพันกับตัวละคร เนื้อเรื่องของเกมต้นฉบับที่มีการพัฒนาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และมีความสัมพันธ์ของตัวละครที่ชัดเจน พร้อมระบบการเล่นที่เข้าใจง่ายแต่ลึกซึ้ง และตัวละครที่น่าจดจำมากมาย Seven Knights ภาคแรกจึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Netmarble ตัดสินใจขยายจักรวาลนี้ออกไป หลังความสำเร็จในภาคแรก Netmarble ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แต่ได้ลองผิดลองถูกกับการสร้างภาคต่อและภาคแยกในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ Seven Knights สามารถเข้าถึงผู้เล่นได้หลากหลายขึ้น เกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ Seven Knights สอง ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด ตัวเกมเปลี่ยนจากแนว Hero Collecting อาร์ พี จี ไปเป็น Cinematic เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เต็มรูปแบบ นอกจากเรื่องแนวเกม กราฟิกก็ถูกยกระดับขึ้นด้วย Unreal Engine โฟร์ จนตัวละครดูสมจริงและมีชีวิตชีวามากกว่าเดิม เนื้อเรื่องในภาคนี้เล่าต่อจากภาคแรก ยี่สิบ ปี และมีตัวละครเอกใหม่นามว่าเลน ที่ออกตามหาอัศวินลูดี้ที่หายตัวไป ซึ่งก็ยังคงเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นไม่แพ้กัน แต่อย่างไรก็ตาม การปรับเปลี่ยนนี้ทำให้ผู้เล่นจำนวนมากไม่พอใจ แหล่งข้อมูลหลายแห่งระบุว่าเกมนี้สูญเสียเสน่ห์และความมหัศจรรย์ของระบบ turn-based ไป และทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เล่นอัตโนมัติ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้เปิดตัวเกม Seven Knights Revolution ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่มีจุดเด่นคือระบบ Hero Card ที่ผู้เล่นสามารถแปลงร่างเป็นตัวละครในตำนานอย่างลูดี้หรือ เอส ได้ ซึ่งเป็นลูกเล่นที่แปลกใหม่และน่าสนใจมาก แต่อย่างไรก็ตาม เกมได้รับคำวิจารณ์เชิงลบมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องปัญหาด้านประสิทธิภาพ และรูปแบบการเล่นที่ซ้ำซาก มีการกล่าวว่าเกมนี้เป็นเพียงเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกาหลีทั่วไปที่ไม่สามารถถ่ายทอดแก่นแท้ของแฟรนไชส์ได้ แต่ Seven Knights ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ Netmarble ยังคงทำภาคแยกอื่นอีกอย่าง Seven Knights Time Wanderer ที่เป็นเกมเล่นคนเดียวบน Nintendo Switch และ Seven Knights Idle Adventure ที่เป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี เล่นสบายๆบนมือถือ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า Netmarble พยายามจะขยายแฟรนไชส์นี้ไปในทุกแพลตฟอร์ม Seven Knights สอง เป็นภาคต่อที่มีสไตล์ แต่ Revolution เป็นการเปลี่ยนแนวเกมอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งพยายามใช้ประโยชน์จากชื่อเสียงของแฟรนไชส์ในตลาดเกมที่แตกต่างกันไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง กลไกการแปลงร่างเป็นฮีโร่แม้จะเป็นวิธีที่สร้างสรรค์ในการรวมตัวละครดั้งเดิมเข้ามา แต่ก็เปลี่ยนบทบาทของผู้เล่นจากนักสะสมฮีโร่ให้กลายเป็นอวตารที่มี skill ฮีโร่ชั่วคราว การตอบรับเชิงลบจากชุมชนเกี่ยวกับความไม่โดดเด่นและปัญหาทางเทคนิคของเกมชี้ให้เห็นว่าความพยายามของ Netmarble ในการขยายแพลตฟอร์มและทรัพย์สินทางปัญญาของตนเองนั้น เป็นความล้มเหลวทั้งในเชิงพาณิชย์และความคิดสร้างสรรค์ ความล้มเหลวนี้ตอกย้ำคุณค่าของเกมต้นฉบับ และมันปูทางไปสู่โครงการใหม่ ซึ่งเป็นการแก้ไขเส้นทางที่จำเป็น หลังจากที่ลองผิดลองถูกกับภาคต่อและภาคแยกมาหลายปี Netmarble ก็ได้เปิดตัวโปรเจกต์ที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นที่สุดนั่นก็คือ Seven Knights Rebirth โปรเจกต์นี้ไม่ใช่แค่การนำเกมเก่ามาปัดฝุ่น แต่เป็นการสร้างใหม่ทั้งหมดบน Unreal Engine ไฟว์ ซึ่งหมายความว่าเราจะได้เห็นกราฟิกที่สวยงามอลังการกว่าเกมภาคก่อนๆที่เคยมีมาทั้งหมด แล้ว Rebirth ต่างจากภาคแรกยังไง อย่างแรกกราฟิก ตัวเกมยกเครื่องกราฟิกใหม่ทั้งหมด ทำให้ตัวละครและฉากต่างๆ ดูสวยงามและมีรายละเอียดสูงมาก สอง มุมมองเนื้อเรื่อง แม้จะใช้เนื้อเรื่องหลักคล้ายกับภาคแรก แต่ Rebirth จะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวละครใหม่ๆ ทำให้เราได้เห็นเหตุการณ์ในอีกด้านหนึ่งที่ไม่เคยถูกเปิดเผย สาม ระบบการเล่น ตัวเกมยังคงรักษาแกนหลักของ Hero Collecting อาร์ พี จี แต่มีการปรับปรุงระบบการเล่นต่อสู้ให้ทันสมัยและสนุกกว่าเดิม เพื่อให้ผู้เล่นใหม่เข้าถึงได้ง่าย และผู้เล่นเก่าก็ยังคงได้รับความท้าทาย การตัดสินใจสร้าง Rebirth นี้แสดงให้เห็นว่า Netmarble ต้องการนำแก่นแท้ของ Seven Knights ภาคแรกกลับมา แต่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ทั้งแฟนเก่าที่คิดถึง และผู้เล่นใหม่ที่อยากสัมผัสกับเกมในตำนาน จากเกมระดับตำนานสู่การเดินทางบนเส้นทาง เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี และภาคแยกมากมาย และในที่สุดก็กลับมาอย่างจุดเริ่มต้นอีกครั้งในชื่อ Seven Knights Rebirth นี่คือเรื่องราวการเดินทางอันยาวนานของแฟรนไชส์ Seven Knights ที่แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และการกลับมาในครั้งนี้ก็ถือเป็นบทพิสูจน์ว่าตำนานไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่รอวันที่ได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่เท่านั้นเอง และนี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนเกม Seven Knights ตั้งแต่ภาคแรก ลองคอมเมนต์มาบอกเล่าความทรงจำกันหน่อยนะครับ ว่าประทับใจอะไรในเกมนี้มากที่สุด และก่อนจะจากกันไป ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับผม zetdefault สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ